สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาที่นิทรรศการอาเนียค่ะ มาถึงก็ถ่ายรูปก่อนเลยอีอี มีของขายเต็มเลยค่ะ ซื้อของกันมันๆไปเลย มีมุมถ่ายรูปให้เยอะมากเลยค่ะ เราก็เป็นอาเนีย เราก็ทำท่าตามอาเนียไปเลย อยากได้ อยากได้อันนี้
ขอให้ได้นะคะ ได้ไหม มันต้องหย่อนตามที่พี่จีน่าบอกมันต้องมีทางของเขาอะ มีทางของเขาไหม
ทางนี้แหละเมื่อกี้หนูหยอดทาง
น้องบอกหย่อนได้ไหมลูก โอเค อ่ะ หมุน หมุนทางไหน ทางนู้น ขวา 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 ได้ตัวอะไรเอ่ย ได้ไหม ได้ตัวที่น้องเกดอยากได้ไหม อุ้ย
แค่ตัวนี้
เอ้ย ก็ได้ข้างบนก็น่ารักนะ
แต่ว่าชอบเหมือนกัน อันนี้คืออันที่สอง
เออ ก็ถือไอติมน่ารักออก โอเค ไหนโชว์กล้องหน่อยค่ะ นะ โอเค น่ารัก มองไม่ถนัดเลยลูก อย่าเพิ่งขยับ
เดี๋ยวหนูจะไปรีวิวของที่หนูซื้อมานะคะ ก่อนกลับก็กินไอติมอร่อยอร่อยมาแล้วนะคะ เราถึงบ้านกันแล้ว เราจะมารีวิวของให้ทุกคนดูนะคะว่า เราซื้ออะไรมาบ้าง นี่ อันที่หนึ่งนะคะ หนังสืออาเนีย มีกระชับปอง กระชับปองแกะแล้วเดี๋ยว นี่ หนูส่งกาชาปองมาสองอันนะคะ มีรูปนี้กับอันนี้ แล้วก็หนูซื้อโมเดลมา นี่ค่ะ มีอะไรอีกไหมดูก่อน อ่าแล้วก็มีอันนี้ค่ะ อันนี้ของคุณแม่ มารีวิวกันเลย เดี๋ยวหนูจะแกะให้ดูนะ แกะหนังสือก่อน แกะยังไงเนี่ย อ่ะ หนังสืออาเนีย นี่ค่ะ ข้างหน้า ข้างหน้าเป็นแบบนี้ อ่ะ อันนี้เอาออก เอาออกได้ ข้างหลัง เดี๋ยว หนังสือ ข้างใน โอ้ เขามีสติกเกอร์มาให้ด้วยค่ะ นี่สติกเกอร์ Open ฮะ มีตุ๊กตาอันเนี้ย ตุ๊กตาอันเนี้ย โอ้ มองเห็นไหมเนี่ย ตุ๊กตาอันเนี้ย ไม่ใช่ตุ๊กตาอาเนียนะ ตุ๊กตาของอาเนีย อ่ะ เราเอานี้ออกแล้ว Spy Family เรื่องนี้ไป search ดูใน Netflix ได้นะคะ เรื่อง Spy Family นี่ สวยมากเลยค่ะ เห็นหน้าไหมนะ ข้างในหนังสือก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ เป็นจุดๆ ไม่ไม่ได้เป็นตารางเส้นหรือเป็นหน้าเปล่าๆนะคะ มีเพนกวินอยู่ตรงนี้ด้วยน่ารักมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือ ไม่ใช่หนังสือสิ อ่า สมุดจด มีเส้นอะไรเนี่ย อืม มีเส้นคั่นให้ด้วยค่ะ เส้นคั่นหนังสือ นี่ แล้วก็มีที่รัดหนังสือ ปิดหนังสือค่ะ มาอันต่อไปกันเลย สำหรับหนังสือก็มีแค่สติกเกอร์กับหนังสือ เขามีหาให้นะ แล้วก็ต่อไปรีวิวอะไรกันดี อ่ะ โมเดล โมเดลแกะยังไงนะ โอ้ มีสกอตเทป เดี๋ยวขอเวลาแกะแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้แกะใกล้เสร็จแล้วค่ะ เหลือสกอตเทปอีกหนึ่งอัน เออ ติดแน่นหนามากเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ต่อมาก็ ต้องฉีกปะฮะ อ๋อ ได้ค่ะ เขามีสแกน คิว อาร์ code หนูไม่รู้นะว่าสแกนอะไรอะหนู เดี๋ยวหนูจะลองสแกนนะคะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูก่อน อู้ ลองคว่ำลงมา ว้าว เขาเขาป้องกันดีมากเลย ข้างในก็ยังติดสกอตเทปอีกนะคะ นี่เนี่ย อ๋อ มันดึงออกมาเลย ต้องประกอบเองนะคะ นี่ เราจะประกอบ ใส่หัวกับใส่ฐาน เดี๋ยวเราดูตอนประกอบเสร็จเลยนะคะ ตอนนี้นะคะหนูก็ประกอบเสร็จแล้ว นี่ นี่ค่ะ ตรงฐานเขามีเขียนว่าอะไรสักอย่างนะ Q P O S K E T อ่านว่าอะไรเนี่ย เด็กภาษาอังกฤษไม่เก่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะให้ดูรวมๆเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ที่จะไปดู เดี๋ยวหนูจะสแกน คิว อาร์ code ให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันเป็นอะไร มาเรามาสแกนกันเลยโอ๊ย แกะมือเดียวไม่ถนัด มันคืออะไร เมื่อกี้หนูไปสแกนมาแล้วนะคะ ก็คืออันนี้คือ มันมันให้เข้าไปที่ไลน์เหมือนจะเป็นแบบ ให้ add ไลน์มั้ง ส่วนอันนี้หนูสแกนแล้วเขาแบบ ให้ ให้ดูว่าซื้อโมเดลอีกได้ได้ที่ไหนแต่ไม่ใช่โมเดลอันนี้นะคะ มีหลายโมเดลเลย มา เราจะไปรีวิวแล้วนะคะ นี่นะคะก็คือของที่หนูซื้อมาทั้งหมด เอ้ย ไม่ใช่สิ คุณแม่ซื้อให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกาชาปองสองอัน หนังสือ โมเดล แล้วก็อันนี้ของคุณแม่ ไม่แกะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ห้าร้อยบาท สามเก้าเก้า อันนี้สามเก้าเก้า ส่วนอันนี้เท่าไหร่นะ ดูก่อนค่ะ เท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ย อืม มีบอกไหมนะ ไม่รู้สิ เท่าไหร่ไม่รู้ ส่วนกาชาปองนะคะ อันนี้ สองร้อยบาท สุ่ม สุ่มทีหนึ่งสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ สุ่มมาได้หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แพงนะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย